สุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างไสว ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเตือนใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์พระฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างไสว ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเตือนใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญพูดได้พูดตามพี่ ทรงพระเจริญพูดดิ โอ้
ค่ะสำหรับทุกท่านที่รับชมนะคะเป็นการแสดงพลุเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
สวยจังเลย
สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งรังสรรค์พลุได้อย่างสวยสดงดงาม เป็นการจุดพลุที่หลากหลายรูปแบบและสีสันที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ประสบนิกรที่เดินทางมาร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล รวมทั้งแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านค่ะ
ซึ่งเทศบาลนครแหลมฉบังนะคะ ได้จัดทำพลุเป็นพิเศษเลยค่ะ เพื่อจะให้การแสดงพลุในค่ำคืนนี้นะคะ เป็นพลุที่สวยสดงดงามที่สุดค่ะ โดยทีมงานพลุมืออาชีพ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
โอ้โฮ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
อืม
โดยชุดพลุที่ทุกท่านได้รับชมนะคะ เป็นชุดพลุเฉลิมพระเกียรติ อาศิรวาทราชสุรีเฉลิมพระเกียรติ เก้าสิบสอง พรรษา พระบารมีเกิกฟ้าก้องปฐพี ซึ่งจะประกอบไปด้วย
โอ้โฮสวยจัง
พลุปฐมฤกษ์เบิกฟ้าพระพันปี พลุวิจิตรการตาหลากสี พลุดวงใจแม่แผ่ไพศาล และพลุดาวเจิดจรัสหลากสีค่ะ
ซึ่งในชุดแรกนี้นะคะ เป็นพลุปฐมฤกษ์เบิกฟ้าพระพันปี เปรียบเสมือนแสงทองที่สาดส่องบนฟากฟ้า
โอ้โฮสวยจังเลย
เป็นแสงสว่างนำทาง สร้างความร่มเย็นเป็นสุขให้พสกนิกรตลอดจนปัจจุบัน เป็นพลุที่ยิ่งใหญ่สว่างไสวณท้องฟ้าของสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา เทศบาลนครแหลมฉบังในค่ำคืนนี้ค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นภูวิจิตรการตาหลากสีเปรียบเสมือนหมู่มวลบุพชาติหลากสีสัน
สวยจังเลย
ดั่งดวงไฟระยิบระยับหลากสีที่ประดับประดาอยู่บนฟากฟ้า
โอ้โฮ สวยมาก
ให้แสงสว่างสุขสดใสอย่างสวยสดงดงาม วิจิตรการตาสร้างความตื่นตาตื่นใจและความปลื้มปิติยินดีให้แก่พสกนิกรชาวไทยมากๆเลยค่ะ
ค่ะพลุในชุดนี้นะคะพลุดวงใจแม่แผ่ไพศาลเปรียบเสมือนสายใยและความผูกพันของแม่และลูก เป็นความงดงามที่สุดของมวลมนุษยชาติ เป็นความรักและความผูกพันของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยที่มีต่อพสกนิกรชาวไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีความหมายเฉกเช่นเดียวกัน อันเปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรม ดังดวงใจของแม่ที่มีให้ลูกค่ะ
อื้อฮือ
ค่ะ ผู้ต่อมานะคะ ผู้ดาวเจิดจรัสหลากสี เปรียบเสมือนความรื่นเริงเบิกบานใจ ความสุขสดใส เปรียบเสมือนดวงดาวที่อยู่บนฟากฟ้า
โอ้โฮ
ส่องประกายสว่างไสวให้มีสีสันที่สวยสดงดงามแก่ผู้พบเห็นค่ะ
โอ้ โอ้โฮ อื้อฮือ อื้อฮือ อืม
ค่ะและ สำหรับพลุในชุดนี้นะคะ เป็นชุดพลุเฉลิมพระเกียรติ ดวงประทีปพราวนภา เลิศปิติตระการตา พระเกียรติคุณขจรขจายแผ่ไพศาล ซึ่งจะประกอบไปด้วยพลุล่มโพเพชรปกเกล้า พลุเกล็ดแก้วแพรวนภาทั่วหล้า และพลุดอกมะลิเบ่งบานทั่วท้องนภาค่ะ สำหรับพลุในชุดนี้นะคะ พลุร่มโพเพชรปกเกล้า เปรียบเสมือนศูนย์รวมใจของชาวไทย
เสียงอันนี้นะ
ให้สมัครสมาน ดุจดังร่มโพร่มไทรอันเป็นมิ่งขวัญมงคล ให้ปวงพสกนิกรชาวไทยตราบนานเท่านานค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่ทุกท่านได้รับชมนะคะเป็นการแสดงพลุเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
มะนาว
สิบสอง สิงหาคม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ซึ่งรังสรรค์พลุไฟได้อย่างสวยสดงดงามค่ะ เป็นการจุดพลุเฉลิมพระเกียรติที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้พระสงฆ์นิกรที่เดินทางมาร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล รวมทั้งเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านค่ะ
ค่ะผู้ที่ทุกท่านได้รับชมนะคะ คือภูเก็ตแก้วแพรวนภาทั่วร่า เปรียบเสมือนความสุขเกษมสำราญ ความสว่างไสวในชีวิต ความสำเร็จ คุณธรรม ความมีเมตตาธรรม ความเป็นสิริมงคล ความสันติสุข ที่พระองค์ท่านมอบให้แก่พระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทยค่ะ
ค่ะและพลุดอกมะลิเบ่งบานทั่วท้องนภา
โห
เปรียบเสมือนความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูก ไม่มีวันเสื่อมคลาย บริสุทธิ์ผุดผ่องเสมือนดอกมะลิ ดอกไม้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำวันแม่แห่งชาติ
โอ้โหสวยจังเลยอ่ะ
เป็นดอกมะลิที่มีสีขาวบริสุทธิ์ ส่งกลิ่นหอมไปไกลทั่วหล้า
อืม
เสมือนพลุดอกมะลิที่เบ่งบานสว่างไสวทั่วท้องนภาในค่ำคืนนี้ค่ะ
โอ้
ค่ะสำหรับผู้ที่ทุกท่านได้รับชมนะคะเป็นการแสดงพลุเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้โห
ซึ่งรังสรรค์พลุดอกไม้ไฟได้อย่างสวยสดงดงามค่ะ
แม่ถ่ายจนเหนื่อยเลย แม่ถ่ายจนเหนื่อย
เป็นการแสดงพลุที่หลากหลายรูปทรงสีสันนะคะ
เออ
ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจ
โอ้สวยจัง
ให้แก่พสกนิกรที่เดินทางมาร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล
อืม
รวมทั้งเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านด้วยค่ะ
โอ้
ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะ เทศบาลนครแหลมฉบังนะคะก็ได้จัดทำพลุพิเศษเลยนะคะ
โอ้โห จุดแบบ สะใจเลยวะ
เพื่อให้การแสดงพลุในค่ำคืนนี้นะคะ เป็นพลุที่สวยสดงดงามที่สุดค่ะ และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ส้มโอดูสิ
ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สำหรับพลุที่ทุกท่านได้รับชมนะคะ จะเป็นการแสดงพลุใหญ่สองชุดด้วยกัน ซึ่งประกอบด้วยนะคะ ชุดใหญ่ชุดแรกนะคะ ก็คือชุดพลุเฉลิมพระเกียรติอาศิรวาทราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เก้าสิบสอง พรรษา พระบารมีเกิกฟ้าก้องปฐพี พลุปฐมฤกษ์เบิกฟ้าพระพันปี พลุวิจิตรศิลปการตาหลากสี พลุดวงใจแม่แผ่ไพศาล และพลุดวงดาวจรัสหลากสีค่ะ สำหรับพลุต่อมานะคะ ชุดที่สองนะคะ ประกอบไปด้วยพลุเฉลิมพระเกียรติดวงพระประทีปพราวนภา เพิ่มปิติตะการตาพระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล ซึ่งจะประกอบไปด้วยพลุร่มโพเพชรปกเกล้า พลุเกล็ดแก้วพราวนภาทั่วล่า และพลุดอกมะลิเบ่งบานทั่วท้องนภาค่ะ
อืม แล้วสิทายไปทางไหน จบปิ้ว